สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในรายวิชาภาษาไทยค่ะ กับ Teacher กฤษณา สำหรับหัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ โคลงโลกนิติค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายของชื่อเรื่องกันก่อนเลยนะคะ โลกนิติ หรือโลกนิติ มีความหมายว่าระเบียบแบบแผนของโลก มาจากคำว่าโลกบวกกับคำว่านิติค่ะ โคลงโลกนิติหรือโลกนิติ เป็นคัมภีร์คำสอนของอินเดีย มีเนื้อหาเป็นคติ สอนใจ และให้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดีงามค่ะ ประวัติผู้แต่งวรรณคดีเรื่องนี้ก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรค่ะ แต่งขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ค่ะ ขณะนั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรเป็น พระเจ้าลูกเธอลำดับที่ 15 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับเจ้าจอมมารดานิ่มค่ะ ขณะนั้นนะคะ พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมขุนเดช อดิศรค่ะ ต่อมานะคะ ได้ดำรงพระยศเป็นสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ มีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้ามั่งค่ะ ที่มาของเรื่องนะคะ โคลงโลกนิติเป็นสุภาษิตเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณไม่ทราบผู้แต่งดั้งเดิม แต่คาดว่าเป็นนักปราชญ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้เลือกหาคาถาสุภาษิตบาลี และสันสกฤตจากคัมภีร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์โลกนิติ คัมภีร์โลกนัย ตลอดจนคัมภีร์พระธรรมบท จากนั้นแปลแต่งเป็นคำโคลง รวมเป็นเรื่องเรียกว่าโคลงโลกนิติค่ะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้โปรดเกล้าให้ชำระโคลงโลกนิติขึ้นใหม่ โดยมอบหมายให้กรมพระยา เดชาดิศรเป็นผู้ชำระเพิ่มเติมใหม่ให้เรียบร้อย ปราณีตและไพเราะ เพราะของเก่าคัดลอกกันต่อๆมาปรากฏมีคำผิดพลาดมาก เมื่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วได้ทั้งสิ้น 408 บทค่ะ จึงจารึกลงในแผ่นหินอ่อน และเก็บรักษาไว้ที่วัดเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของจารึกแผ่นหินที่ปรากฏ ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ คำประพันธ์นะคะวรรณคดีเรื่องนี้แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพค่ะลักษณะเด่นของโคลงสี่สุภาพก็คือจะมีการบังคับรูปวรรณยุกต์ค่ะ สำหรับวงกลมสีฟ้านะคะวงกลมสีฟ้าก็คือตำแหน่งที่ใช้บังคับวรรณยุกต์เอกค่ะสำหรับวงกลมสีดำนะคะก็คือตำแหน่งที่ใช้บังคับรูปวรรณยุกต์โทค่ะ สำหรับพยางค์นะคะจำนวนพยางค์ของโคลงสี่สุภาพ วรรคหน้าจะมีอยู่ด้วยกัน5พยางค์ค่ะวรรคหลังจะมีอยู่ด้วยกัน2พยางค์ ในวงเล็บนะคะ เรียกว่าคำสร้อย เพิ่มมาอีก2พยางค์คำสร้อยนะคะใช้สำหรับ กรณีที่เมื่อเราแต่งคำประพันธ์แล้ว แค่2พยางค์ ใจความมันยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์อนุญาตให้แต่งเพิ่มอีก2พยางค์ได้ และเรียก2พยางค์ที่แต่งเพิ่มนั้นว่าคำสร้อยค่ะ ยกเว้นบาทที่4บาทที่4ก็คือบรรทัดที่4นะคะวรรคหลังจะมีอยู่ด้วยกัน4พยางค์ค่ะ สำหรับสัมผัสในบทนะคะมีวิธีการท่องจำก็คือท้าย1หลัง ท้าย1หลังท้าย1หลังคืออะไรท้ายก็คือคำสุดท้าย1ก็คือบาทที่1บาทก็คือบรรทัดนั่นเองค่ะท้ายคำสุดท้ายของบาทที่1สัมผัส นะคะส่งสัมผัสไปยังท้าย2บวก3หน้าท้ายก็คือคำสุดท้าย คำสุดท้ายของบาทที่2กับคำสุดท้ายของบาทที่3วรรคหน้า อีกตำแหน่งหนึ่งของการส่งสัมผัสก็คือท้าย2หลังท้าย2หลังท้ายก็คือคำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้าย2ก็คือบาทที่2คำสุดท้ายหลังก็คือวรรคหลังคำสุดท้ายบาทที่2วรรคหลังสัมผัสกับ คำสุดท้ายของ บาทที่4วรรคหน้าค่ะ ต่อไปจะเป็นจุดประสงค์ในการแต่งนะคะ วรรณคดีเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อให้ประชาชนอ่านและรู้สุภาษิตต่างๆและตามพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นตัวอย่างของโคลงสี่สุภาพนะคะจารึกไว้ที่แผ่นศิลาประดับผนังศิลาพระมณฑปสี่หลังเมื่อคราวประดิษฐาน นะคะปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะของจารึก โคลงโลกนิติที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการอธิบายนะคะถอดคำประพันธ์เนื้อหาทีละบทค่ะ ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพาลนา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพงนะคะ สำหรับบทนี้นะคะจะเป็นการอธิบายเปรียบเทียบปลาร้าที่มีกลิ่นเหม็น เมื่อเรานำใบคามาห่อกลิ่นเหม็นคาวปลา ก็ย่อมติดใบคาไปด้วย เช่นเดียวกับการคบเพื่อนหากเราคบเพื่อนไม่ดี เราก็จะได้รับแต่สิ่งไม่ดีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูล ซึ่งตรงกับสำนวนที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดค่ะ บทต่อไปนะคะ ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณา หอมระรวยรสพา เพริดด้วย คือคนเสพเสน่หานักปราชญ์ความสุขซาบรือม้วย ดุจไม้กลิ่นหอม คำประพันธ์บทนี้นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายเปรียบเทียบ ไม้กฤษณานะคะ คือไม้เนื้อหอมชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อนำมา ห่อพันด้วยต้นใบกระเพาะ กลิ่นหอมของกฤษณานั้นย่อมติดใบกระเพาะมาด้วย เช่นเดียวกับการคบหาผู้ที่มีปัญญาหรือนักปราชญ์นะคะ ย่อมนำมา ซึ่งความสุขค่ะ นำพามาซึ่งความสุขและความสุขนั้นก็จะไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับไม้กลิ่นหอมนะคะ ตรงกับสำนวนที่ว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลค่ะ บทต่อไปนะคะ ผลเดื่อเมื่อสุกไซมีพัน ภายนอกแดงดูฉัน ชาติบ้าย ภายในย่อมแมลงวัน หนอนบ่อน ดุจดั่งคนใจร้ายนอกนั้นดูงาม วรรณคดีบทนี้นะคะ ก็เปรียบเทียบผลมะเดื่อเมื่อสุกจะมีสีแดงภายนอกดูสวยงาม แต่ข้างในเนี่ยเต็มไปด้วยหนอนและแมลงวันชอนชัยอยู่เต็มไปหมดนะคะ เปรียบเสมือนกับคนบางคนนะคะ ที่มีรูปร่างหน้าตาดีแต่ภายในใจแล้วจิตใจชั่วร้าย ตรงกับสำนวนที่ว่าข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงค่ะ บทต่อไปนะคะ ยางขาวขนเรียบร้อยดูดี ภายนอกหมด ใสสีเปรียบฝ้าย กินสัตว์เสพปลามีชีวิต เฉกเช่นชนชาติร้ายนอกนั้นนวลงาม สำหรับบทนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบนกกระยางที่มีขนเรียบร้อย ดูดี ดูงาม ดูสง่า ภายนอกมีขนสีขาวเหมือนปุยฝ้ายนะคะ แต่แท้จริงแล้วมีนิสัยชอบกินปลา เหมือนกับคนที่มีนิสัยไม่ดี แต่ภายนอกนั้นดูดีค่ะ บทต่อไปนะคะ รูปแร้งดูร่างร้ายรุงรัง ภายนอก เพียงพึงชังชั่วช้า เสพสัตว์ที่มรณังนฤโทษ ดังจิตสาธุชนกล้ากลั่นสร้างทางผล เขาเปรียบเทียบแร้งที่เป็นนกที่มีหน้าตาดุร้าย ภายนอกดูชั่วช้า แต่กลับกินซากสัตว์ไม่มีชีวิต ซึ่งนอกจากจะไม่เป็นการฆ่าสัตว์ตัวอื่นแล้วนะคะ ยังส่งผลดีต่อระบบนิเวศอีกด้วย จึงเปรียบเทียบได้กับคนที่มีจิตใจดี ที่สร้างแต่สิ่งที่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ บทต่อไปนะคะ เป็นคนควรรอบรู้สมาคมสองประการนิยมกล่าวไว้ 1 พาล 1 อุดมนักปราชญ์ สองสิ่งนี้จงให้เลือกรู้สมาคม บทนี้นะคะจะเป็นการอธิบาย มนุษย์ทุกคนควรรู้จักเลือกคบหาสมาคมมนุษย์คนอื่น โดยคนมักมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทก็คือ 1 คนพาล และ 2 คนที่มีความรู้หรือนักปราชญ์ คนทั้งสองประเภทนี้ควรเลือกคบหาสมาคมค่ะ บทต่อไปนะคะ นาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้า อวดอ้างฤทธีสำหรับวรรณคดีบทนี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบสัตว์สองชนิดก็คืองูกับแมลงป่องค่ะ งูเป็นสัตว์ที่มีพิษแรงกล้าดั่งพระอาทิตย์ แต่มันกลับชอบเลื้อยเชื่องช้า ไม่แสดงอำนาจอะไร แตกต่างจากแมลงป่อง ที่มีพิษน้อย แต่ชอบชูอวดอ้างหางตัวเองเพื่อแสดงอำนาจ บทต่อไปนะคะ เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้วงหงส์ เสียศักดิ์สู้ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรงความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพม้วยมรณา สำหรับบทนี้นะคะ มีการเปรียบเทียบว่าถ้าหากเราต้องเลือก ระหว่างทรัพย์สินกับศักดิ์ศรี เราควรเลือก รักษาศักดิ์ศรีไว้ แต่เมื่อเลือกศักดิ์ศรีแล้ว นะคะ หากต้องมีการเลือกศักดิ์ศรีกับความรู้ เราก็จงเลือกลดศักดิ์ศรีและรับความรู้มา หากเสียรู้เล่ห์เหลี่ยมกลโกง ก็จงยึดมั่นความซื่อสัตย์เอาไว้ แต่ถ้าหากเสียความซื่อสัตย์ไปแล้ว สู้ตายเสียดีกว่านะคะ ตรงกับสำนวนสุภาษิตที่ว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ค่ะ บทต่อไปนะคะ งาสารรือห่อนเหี้ยน หดคืน คำกล่าวสาธุชนยืน อย่างนั้น ทุรชนกล่าวคำฝืน คำเล่า หัวเต่ายาวแล้วสั้นเล่ลิ้นทรชน สำหรับบทนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายเนื้อหาเปรียบเทียบงาช้างที่แสนสวยงามล้ำค่า ไม่มีวันหดหาย ก็เหมือนกับคนดีที่ยึดมั่นในคำพูด และไม่มีวันกลับคำ ในทางกลับกันนะคะ คำพูดของคนที่ไม่ดี มักกลับกลอก เหมือนกับหัวเต่านะคะ ที่ชอบ ผลุบเข้าผลุบออกนะคะ ไม่แน่นอน ยืดได้หดได้นั่นเองค่ะ บทต่อไปนะคะ ความรู้ผู้ปราชญ์นั้นนักเรียน ฝนทั่งเท่าเข็มเพียร ภายหน้า คนเกียจเกลียดนายเวียน วนจิต กลอุทกในตะกร้า เปรียบล้นหรือมี สำหรับบทนี้นะคะ จะเป็นการอธิบายเปรียบเทียบคนดี หรือคนที่มีความรู้อย่างนักปราชญ์ มักมีความขยันหมั่นเพียร สามารถที่จะฝนทั่ง สำหรับตีเหล็กชิ้นใหญ่ๆให้มันเล็กลงเท่าเข็มเย็บผ้าได้ แต่คนที่มีนิสัยเกียจคร้าน ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จะไม่สำเร็จเหมือนการตักน้ำใส่ตะกร้าที่ไม่มีวันเต็มนั่นเองค่ะ บทต่อไปนะคะ ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งไซ เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา บทนี้นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบความรู้นั้นมีค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทอง เงินทองยังสามารถนับได้แต่ความรู้ไม่สามารถนับได้ สาเหตุที่ความรู้นั้นล้ำค่าก็เป็นเพราะว่าสิ่งที่ติดตัวเราโจรนั้นไม่สามารถขโมยไปได้เหมือนเช่นเงินทอง ดังนั้นทุกคนจึงควรเร่งเพิ่มพูนความรู้นั่นเองค่ะ บทต่อไปนะคะ เว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดั่งกล่าวว่าผู้ปราชญ์ได้หรือมี สำหรับบทนี้นะคะจะเป็นการอธิบายเปรียบเทียบการเว้นไม่วิจารณ์งาน เว้นไม่ฟังคนอื่น เว้นถามในสิ่งที่ตนยังไม่รู้ เว้นจากการเขียนหนังสือ และเว้นจากการสังเกต เว้นจากการกระทำดังกล่าว เป็นสิ่งที่ผู้มีความรู้ หรือนักปราชญ์ไม่ทำกัน ต่อไปนะคะ teacher มีคลิปวิดีโอที่อธิบายเนื้อหาของโคลงสี่สุภาพ ในวรรณคดีโคลงโลกนิติไว้นะคะ และมีการอ่านตัวอย่างของเนื้อหาในเรื่องเป็นทำนองเสนาะ teacher ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็พยายามออกเสียงนะคะ อ่านตามคลิปวิดีโอตัวอย่างที่ teacher นำมาให้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การเขียนบรรยายความหมายโคลงโลกนิติ สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เรามารู้จักโคลงโลกนิติพร้อมกับความหมายกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยค่ะ
อ้าวเป็นอะไรไปกิ่งทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้นล่ะ คุณครูสั่งการบ้านยากเหรอ
คุณครูไม่ได้สั่งการบ้านยากหรอกค่ะคุณตา แต่ว่า
อะไรล่ะ ไหนเล่าให้ตาฟังสิ
คุณตาจำแกะที่เคยเป็นเพื่อนเล่นกับกิ่งตั้งแต่เด็กๆได้ไหมคะ
จำได้สิ ทำไมล่ะ เจ้าแกละมาแกล้งกิ่งเหรอ
เปล่าละค่ะ หลังๆมานี้เราไม่ได้เล่นด้วยกันค่ะ เพราะแกะไม่ได้เรียนหนังสือจึงไปคบกับเด็กท้ายสวน
เด็กท้ายสวนมีแต่เกเรทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วค่ะ กิ่งตกใจที่ตอนนี้แกละเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เอาแล้วเจ้าแกละเป็นอะไรเหรอ
ก็แกละกับเพื่อนๆท้ายสวนไปมีเรื่องกับเด็กที่ตลาดจึงทำให้แกะหัวแตกเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เหมือนกับโคลงโลกนิตยังไงล่ะ ว่าแต่กิ่งรู้จักหรือเปล่าล่ะ
กิ่งไม่รู้จักหรอกค่ะ แล้วโคลงโลกนิตคืออะไรล่ะคะ
โคลงโลกนิตก็เป็นวรรณคดีคำสอนเป็นเครื่องเตือนสติแก่ผู้อ่านเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกล่าวถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ความเป็นไปของโลกซึ่งถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาเช่นธรรมชาติของมนุษย์คุณค่าของความรู้วิธีแสวงหาความรู้แนวทางในการดำเนินชีวิตจ้า
คุณตาลองยกตัวอย่างให้กิ่งฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิอย่างนั้นตาจะยกตัวอย่างให้ฟัง4 บทแล้วกัน
ปลาราพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็น ข้าวปลา คละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหา พบเพื่อนพานา ได้แต่ราย ฟุ้ง เปื่องให้ เสียพง ใบพอง พันหอมกฤษณา หอมระรวยรสพา เพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หา นักปราชญ์ ความสุขทราบหรือมวย ดุดไม้ กลิ่นหอม ผลเดือเมื่อสุกใส มีพัน ภายนอกแดงดูชัน ชาติบาย ภายในย่อมแมลงวัน นอนบอน ดุจดังคนใจร้าย นอกนั้น ดูงาม อย่างขาวคนเรียบร้อยดูดี ภายนอกหมดใสสี เปรียบไฟ กินสัตว์เสพปลามี ชีวิต เชกเช่นชนชาติร้าย นอกนั้น นวลงาม
คุณตาคะ แล้วโคลงโลกนิติที่คุณตายกตัวอย่างมา มีความหมายว่าอย่างไรบ้างคะ
มาถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูความหมายทีละบท ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานนา ได้แต่รายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพง หมายถึงพูดถึงเรื่องการคบเพื่อนถ้าคบเพื่อนดีก็จะดีไปด้วยแต่ถ้าคบเพื่อนไม่ดีจะพลอยให้ตนเองไม่ดีไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นบทนี้ก็มีความหมายเหมือนกับแกละเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ เรามาดูบทต่อไปกันดีกว่า ใบพ้อพันห่อหุ้มกฤษณาหอมระรวยรสพาเพลิดด้วย คือคนเสพเสน่หา นักปราชญ์ ความสุขทราบรือม้วยดุจไม้กลิ่นหอม หมายถึงพูดถึงการคบเพื่อนที่ดีก็จะทำให้ชื่อเสียงหอมฟุ้งกระจายไปจ้ะ ผลเดือเมื่อสุกไซมีพันภายนอกแดงดูฉันชาติบ้ายภายในย่อมแมลงวันนอนบ่อนดุจดังคนใจร้ายนอกนั้นดูงามหมายถึงพูดถึงผลของลูกมะเดื่อซึ่งข้างนอกดูสีสวยแต่ข้างในมีแต่แมลงตอมเปรียบเหมือนคนที่ข้างนอกดูดีแต่ข้างในอาจมีจิตใจสกปรก ยางขาวขนเรียบร้อยดูดี ภายนอกหมดใสสีเปรียบฝ้าย กินสัตว์เสพปลามีชีวิต เฉกเช่นชนชาติร้าย นอกนั้นนวลงาม หมายถึงพูดถึงนกกระยางที่มีขนสีขาวบริสุทธิ์ดูสวยงาม แต่ชอบกินแต่สิ่งมีชีวิต คือปลาสดๆ ซึ่งเปรียบกับคนที่ข้างนอกดูดี แต่ข้างในจิตใจสกปรกจ้ะ
มีความหมายอย่างนี้นี่เอง คนสมัยก่อนช่างคิดนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ถ้าอย่างนั้นกิ่งก็เลิกเศร้าได้แล้วนะ
ค่ะคุณตา คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผลนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการสอนในเรื่องต่างๆ อีกทั้งยังสอดแทรกนะคะ สำนวนสุภาษิตต่างๆ ที่พวกเราคุ้นเคยกันไว้ในคำประพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นในการแปลคำประพันธ์แต่ละบทไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และการออกเสียงทำนองเสนาะ ตัวอย่างในคลิปวิดีโอก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่นักเรียนกลับไปฝึกฝนนะคะหมั่นทบทวนเนื้อหาและฝึกออกเสียง แค่นี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากสำหรับนักเรียนต่อไปค่ะ สำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาและทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ